สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ Thailand Connect ครับ วันนี้วันพุธที่ 7 มกราคม 2568 ครับ อยู่กับผมและอาจารย์วิโรจน์อาลีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณอ๊อฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณผู้ชมทักทายเราได้นะครับ รับชมทาง NBT ช่อง 2 NBT 2 HD รวมไปถึงท่านที่รับชมผ่านช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มของกรมประชาสัมพันธ์ โดยเฉพาะทางเพจ Facebook นะครับ NBT Connect และ NBT-NBT ภาษาไทย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ Thailand Connect เราเชื่อมต่อประเทศไทยกับโลกนะครับ ได้มองเห็นโอกาสด้านเศรษฐกิจปากท้องครับ อาจารย์ครับวันนี้เรามาดูเรื่องนี้หน่อยครับอาจารย์เรื่องของการดูภาพเศรษฐกิจของประเทศไทย
ครับผม นะฮะ
เราเห็นมุมมองของอะไรนะฮะของสภาพัฒน์มาแล้ว
ครับผม
ของสภาอุตสาหกรรมมาแล้ว
ครับผม
ล่าสุดด้านการเงินกนง.
นะฮะกนง.ก็มองปัญหาไม่ต่างกันนะครับว่าเจออุปสรรค
มองยังไงครับอาจารย์ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ว่า the way ที่เขาจัดกลุ่มปัญหาเนี่ยนะครับมันก็อาจจะน่าสนใจทีเดียวโดยเฉพาะเขาจะมีปัจจัยเรื่องการเงินโลกนะครับเข้ามามีบทบาทในการวิเคราะห์
ครับ
ตัวปัญหาที่เราเผชิญด้วยนะครับ
ครับ
ทีนี้ในปัญหานะครับที่ทางกนง.เองนะฮะพยายามที่จะมองเนี่ยบอกว่าเรามีปัญหาอยู่3ด้านด้วยกันนะด้านแรกก็คือ ปัจจัยจากวัฏจักรที่มีแนวโน้มที่จะยืดเยื้อก็คือเราจะโตต่ำไปอีกยาวนานพอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
2ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ฝังลึกและความไม่แน่นอนจากเศรษฐกิจการเงินโลก จากปัจจัยนะครับที่มีความ ไม่แน่นอนนะครับก็คือวัฏจักรแนวโน้มเศรษฐกิจที่อาจจะยาวขึ้นนะครับมองไป2ปีข้างหน้าเนี่ยก็มองปีนี้นะครับก็จะขยายตัวประมาณสัก
ครับ
1.5% นะครับแล้วก็ 2.3% ในปี 2570 ต่ำกว่าศักยภาพอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
นะฮะซึ่งเขามองว่า สะท้อนนะครับข้อจำกัดของโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะครับมันประกอบไปด้วยการบริโภคการส่งออกและการใช้จ่ายภาครัฐซึ่งเป็นปัญหาในเชิงโครงสร้าง
ครับ ครับ
นะครับในส่วนที่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับก็คือเนี่ยแหละฮะการบริโภคของเอกชน เขามองว่าลดลง
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นพฤติกรรมระมัดระวังในการใช้จ่ายของกลุ่มรายได้ปานกลางถึงสูง คนมีรายได้ปานกลางถึงสูงเริ่มรัดเข็มขัดแล้วอันนี้เป็นสัญญาณจะไม่ดีใช่ครับ
เหมือนเงินจะฝืดที่เราคุยกันตอนนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ฮะ
ครับ
ส่วนภาคการส่งออกนะครับก็มีความเสี่ยงนะฮะจากมาตรการภาษีของสหรัฐนะครับและที่สำคัญคือกลัวจะถูก
ครับ
เก็บภาษีนะครับสินค้าสวมสิทธิ์ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อสินค้านะครับ
ครับ
และสุดท้ายคืออัตราแลกเปลี่ยนอันนี้ในเชิงโครงสร้างกลับมาอีกแล้วนะบาทแข็ง
บาทแข็งครับ
นะครับ ผมดีใจนะครับที่กนง.เห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับเพราะอยู่ในการควบคุมของธนาคารแห่งประเทศไทยโดยตรงนะครับที่ผ่านมาเนี่ยกนง.จะไม่ค่อย
ครับ
ให้ความสำคัญหรือยอมรับว่าอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจมากนักนะครับเราก็จะเห็นซุ้มเสียงของนักเศรษฐศาสตร์พูดอยู่ตลอดว่าให้เพิ่มให้ลดดอกเบี้ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพิ่มเงินเฟ้อเพื่อที่ให้ค่าเงินบาทอ่อนลงจะได้แข่งขันได้เนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่ตอนนี้กนง.ยอมรับแล้วนะครับว่าค่าเงินบาทแข็งค่า ขึ้นมานะครับเทียบกับดอลลาร์นี่ แข็งขึ้น 8% ในปีที่ผ่านมา
โอ้โห น่าห่วงมากอาจารย์ท่องเที่ยวอะไรพวกนี้กระทบหมดเลยครับ
น่าห่วงมากนะครับ กระทบหมดเลยฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้สินค้านะครับเพื่อการส่งออกต่างๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรแปรรูปสิ่งทอนะครับซึ่งการเงินที่มันเป็นค่าเงินบาทแข็งค่าเนี่ยนะครับก็จะส่งผลกระทบ
ครับ
ต่อ อุตสาหกรรมเหล่านี้นะครับและที่สำคัญก็คือการท่องเที่ยวด้วยนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวระยะสั้นนะครับซึ่งมีการใช้จ่าย
ครับ
ในรูปแบบของเงินบาทที่ลดลง
อา
โอ้อันนี้น่าเป็นห่วงคือหนึ่งมันแพงไม่มากันเรื่องนึงนะ
ครับ ครับ
มาแล้วใช้จ่ายน้อยลงอันนี้ก็เป็นความน่ากังวลอยู่เหมือนกัน
ใช่ เขาก็จะต้องรัดเข็มขัดเหมือนกันเพราะว่าเวลาวางแผนท่องเที่ยวปุ๊บพวกเงินพออัตราแลกเปลี่ยนมันกระทบอะเขาก็ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังใช่ไหมอาจารย์
มันกระทบ ครับผม โอ้ 8% นี่เยอะนะฮะแล้วก็ลองคิดถึง
ครับ
8% ของผู้ส่งออก
โอ้โฮหนักเลยครับ
นะฮะหนักเลยนะครับ
ต้องไปแข่งกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศคู่แข่งทางการค้าอีก
ที่มี ค่าเงินที่อ่อนค่ากว่าเราเขาตั้งใจทำให้อ่อนค่านะครับไม่ใช่ว่าเขาอ่อนค่าโดยธรรมชาติ
ครับ อ๋อเขาควบคุมได้แล้วอาจารย์
เขาควบคุมได้เขาบริหารจัดการให้มันอ่อนนะครับเหมือนที่
แล้วเราทำอย่างเขาได้ไหม
จริงๆก็ทำได้แหละก็ไม่ทำ
<chuckles>
นะฮะ
อย่างที่ไหนครับอาจารย์ที่จะยกตัวอย่างเรื่อง
ครับผม ก็ผมว่าจีนอินเดียนะครับเวียดนาม3ประเทศหลักนี้ซึ่งก็เป็นคู่แข่งสำคัญของเราเนี่ยดำเนินนโยบายค่าเงินอ่อน
เงินอ่อน อะฮะ ครับ อืมๆ
นะครับมาโดยตลอดนะครับคือปล่อยให้มีเงินเฟ้อนะครับอ่อนๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือพยายามที่จะบริหารจัดการค่าเงินของตัวเองไม่ให้มันแข็งค่ามากจนเกินไป
ครับ ครับก็ได้เห็นกนงที่อาจารย์บอกไว้เมื่อสักครู่ว่าเขาเห็นปัญหาแล้วแหละ
ครับผม
ว่าบาทแข็งว่ามีปัจจัย1 2 3 4ซึ่งตัวเองก็คุมเรื่องของการเงินอยู่ใช่ไหมครับก็จะมาสามารถที่จะใช้กลไกของเขาได้ในการช่วย
ครับผม ครับผม ใช่ครับก็คือกลไกเรื่องของดอกเบี้ยนะครับกลไกในเรื่องของการบริหารจัดการเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ค่าเงิน
ครับ อืม ครับ
นะฮะเรื่องของภาคการเงินนะครับปัจจัยที่3นะฮะเขาก็มองว่าการเงินสะท้อนความเปราะบางนะครับแม้แต่ดอกเบี้ยในระบบปรับลดลงมา
อืม ครับ
ตามนโยบายแล้วนะครับแต่ส่งผ่านความเขาเรียกว่าส่งผ่านต้นทุนการกู้ยืมของแต่ละกลุ่มที่แตกต่างกัน
อืม
สินเชื่อรวมยังหดตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ กระทั่งความต้องการของสินเชื่อที่ลดลงความระมัดระวังของสถาบันทางการเงินโดยเฉพาะต่อ SME และครัวเรือนก็มีรายได้ต่ำด้วยอันนี้ก็เป็นปัญหา
ครับ อืม
นะครับในเชิงโครงสร้างของเขาในปัญหาภาวะการเงิน
ครับ
นะครับซึ่งส่งผลกระทบนะครับให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับยังคงเติบโตได้ไม่มากนักนะครับยังคงเติบโตได้ช้าและสุดท้ายนะครับก็คือความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ก็ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่
ครับ อา
แม้ว่าเรายังอยู่ห่างไกลจากความขัดแย้งนะครับแต่ว่านักวิเคราะห์ก็มองว่าหากมันมีความผันผวนนะครับในภูมิรัฐศาสตร์เพิ่มมากขึ้นก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเราในระยะถัดไปได้นะครับนะฮะเขาก็จะมองถึงเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยรุนแรงนะฮะในบริบทที่เศรษฐกิจภายในประเทศมีความเปราะบางอยู่แล้วนะครับก็เป็นกังวลเช่นเอาละเนี่ยเกิดเวเนปั๊บก็มีคนสอบถามปัญหาเรื่องเกี่ยวกับราคาน้ำมัน
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ส่งผลกระทบหรือไม่นะครับหลายคนก็มองไปว่า
อือฮึ
ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนก็จะกลับมาปะทุอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับปัญหาความขัดแย้งในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลปาเลสไตน์หรือปัญหาแม้กระทั่งความขัดแย้งระหว่างจีนญี่ปุ่นหรือจีนไต้หวัน
อา ครับ
อันนี้จะปะทุขึ้นมาแล้วส่งผลกระทบอย่างไรต่อเรา
ครับ
นะครับซึ่งก็เป็น outlook ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับก็มันอาจจะเกิดขึ้นตอนไหนก็ได้ในปีนี้ซึ่งถ้าเกิดปุ๊บเนี่ยเราต้องมีแผนอย่างไรในการที่จะรับมือกับปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ใช่ไหมครับเรื่องของการเตรียมแผนรับมือต่างๆเนี่ยนะครับเราได้เห็นมุมมองของกนง.นะอาจารย์ครับ
ครับผม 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 นะฮะ ใช่ครับนะฮะแต่กนง.เองก็ยังไม่ชัดเจน
อืม
<coughs> คือสะท้อนปัญหา
ครับ
นะครับจริงนะครับ
แล้วจะทำอะไรต่อ
แต่ทำอะไรต่อนี้ยังไม่ได้พูดก็คิดว่าน่าจะรอในการประชุมครั้งถัดๆไปและนโยบายของท่าน
อา ครับ
เขาเรียกว่าท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับว่าจะบริหารจัดการนะครับกับปัญหาเหล่านี้นะครับเชิงโครงสร้าง3เรื่องเนี่ยนะครับวัฏจักรปัญหาเชิงโครงสร้างแล้วก็การเงินที่ผันผวนนะครับแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์ที่ผันผวนเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ อืม
นะครับว่าจะรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้อย่างไรนะฮะแต่น้ำหนักที่ให้เยอะที่สุดก็คือเป็นน้ำหนักของปัจจัยภายใน
ครับ ครับ
นะครับเรื่องหนี้ครัวเรือนนะครับเรื่องของค่าเงินบาทแข็งซึ่งส่งผลกระทบต่อการส่งออกการท่องเที่ยวอะไรต่างๆเหล่านี้หนี้ครัวเรือนซึ่งมีผลต่อเรื่องเกี่ยวกับการปล่อยสินเชื่อ
อือฮึ ครับ อืม อาจจะติดเพดานแล้วเนี่ยใช่ไหมครับอาจารย์
นะฮะ ติดแล้วครับผมติดแล้วนะครับแล้วก็
ครับผมอืม
NPL ก็เริ่มที่จะมีแนวโน้มที่สูง
ครับ
นะครับ
ก็ทางกนง.อย่างที่อาจารย์บอก ถ้าเขาจะลดดอกเบี้ยอาจารย์เขาต้องรอรัฐบาลใหม่ไหมครับหรือว่าทำได้เลยผมไม่แน่ใจว่า
ผมเข้าใจว่าอำนาจเขามีอยู่แล้วนะครับแต่เขาก็รอรอบการประชุมอยู่นะครับไม่แน่ว่าถ้ามันมีความจำเป็นก็อาจจะเร่งหรือเปล่าแต่ใน
อืม อ๋อ
report นี้เขาก็เป็นกังวลนะครับเพราะกรรมการบางท่านก็บอกว่า
ครับ
เร่งลดเยอะเกินไป
อือฮึๆ
นะครับในระยะเวลาเป็นระยะเวลานานเนี่ยก็จะส่งผลกระทบ นะครับต่อความสามารถในการรับมือกับเขาเรียกว่าสถานการณ์ในข้างหน้า
ใช่ครับใช่ครับใช่
นะครับไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็คิดว่า
ครับ อืม
ยังคงไม่ลดแหละนะครับยังคงดึงไปก่อนนะครับอย่างน้อยไตรมาสหนึ่งแล้วรอดูผลกระทบนะครับจากการลดครั้งที่แล้วว่ามีผลนะครับเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับต่อเศรษฐกิจไทยมากน้อยแค่ไหนนะฮะ
อา ครับ ครับ เอาล่ะได้เห็นมุมมองของภาคการเงินไปแล้วคุณผู้ชมยังมีมุมมองภาคการส่งออกกันบ้างนะครับเพราะว่าส่งออกแน่นอนว่าถ้าบาทแข็งถ้าภูมิรัฐศาสตร์มีความอ่อนไหวถ้ากลไกภายในเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยส่งออกก็จำเป็นที่จะต้องมองเหมือนกันโดยภาคการส่งออกอย่างสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือว่าสรทครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ครับผม
ส่งออกเป็นยังไงบ้างครับเขาเป็นห่วงเรื่องไหนครับ
โอ้โหเขาก็บอกว่าปี 69 เนี่ยนะครับน่าจะโตได้ประมาณ
อืม
2-4% เท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะซึ่งต่ำกว่าปี 68 นะครับซึ่งฟื้นตัวเป็นเขาเรียกว่าระดับ2หลักนะครับก็คือส่งออกได้เกิน
อา
10% ขึ้นไป
อ๋อปี68นี่เราส่งออกได้เยอะเหรอครับอาจารย์
ปี 68 ได้เยอะฮะได้เยอะก็เพราะว่ามันมี front loading
อาครับ
นะครับจริงๆมันมีโมเมนตัมจากปี 67 นะครับปลายปีขึ้นมาจนถึงปี
อือฮึ
68 นะฮะแล้วพอผลการเลือกตั้งเริ่มมีนโยบายต่างๆออกมาก็เริ่มมี
ครับ
front loading ก็ทำให้มีการส่งออก
ครับ
นะครับไปเยอะ
อืม
นะฮะแล้วก็เริ่มมาชะลอตัวลงในไตรมาสที่4นะครับ
ครับ
ทีนี้เขาก็จะมองว่าปี 69 นะครับจะเป็นการเข้าสู่สภาวะ normalization นะครับจากการเติบโตในช่วงปี
อือฮึ
68 นะฮะ ซึ่งเขาก็มองว่าน่าจะโตนะครับอยู่ที่ 2-4% นะครับเขาบอกว่าตามหลักการนี้โตได้ต่ำกว่า
ครับ
5% ก็ถือว่า ไม่ค่อยดี
อืม
นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะสำหรับเศรษฐกิจไทยนะฮะแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็มีปัจจัยบวกอยู่
ครับ
นะฮะสำหรับการส่งออกนะครับส่วนปัจจัยที่จะเป็นแรงบวกสำหรับการส่งออกในปี 69 เนี่ย
ครับ
ก็คือการขยายตัวของตลาดเกิดใหม่สำหรับบ้านเรา
อา
ที่มีการทำ FTA
ครับ
นะครับกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางนะครับเอเชียใต้แอฟริกา การกระจายฐานการผลิตของโลกและข้อตกลงการค้านะครับเช่น RCEP หรือข้อตกลง FTA ไทย EU อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราได้มีการพูดคุยกันไปแล้วนะครับว่าเราก็พยายามที่จะเดินหน้าทำตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสตลาดใหม่ที่
ครับ อืม ครับ
จะทำให้ตัวเลขการส่งออกของเรากระเตื้องขึ้น
ครับ
ได้นะครับส่วนปัจจัยลบนะครับ
อืม
มาจากเศรษฐกิจคู่ค้าหลักของเราชะลอตัวลงนะครับและต้นทุนทางโลจิสติกส์และค่าระวางเรือยังผันผวนนี้นักส่งออกเขาก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการขนส่งด้วยนะครับมีความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะฮะแล้วก็สุดท้ายคือค่าเงินบาท
อือฮึ ครับ อืม
นะครับซึ่งค่าเงินบาทแข็ง นะฮะก็ทำให้มีศักยภาพมีปัญหานะครับในเรื่องของศักยภาพในการแข่งขันกันทางด้านราคานะฮะ
ครับ
สินค้าโดดเด่นนะครับที่จะส่งออกได้ดีนะครับในปี 69 เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มอาหารเกษตรแปรรูปนะครับสินค้าเกี่ยวกับความมั่นคงทางอาหาร
อืม ครับ
สินค้าอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าเพิ่มนะฮะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ supply chain โลกนะฮะอันนี้เราจะทำได้ดีแต่สินค้าที่เราต้องเฝ้าระวังนะครับก็คือสินค้าที่ใช้แรงงานเข้มข้น
อืม ครับเป็นยังไงครับอาจารย์ตัวนี้
นะฮะ ก็คือสินค้าที่ใช้คนเยอะใช้แรงงานสูงนะครับพวกนี้ผลกำไรจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่
อ๋อ ครับเพราะเขาแบกต้นทุนเรื่องแรงงานนี่เหรอครับอาจารย์
นะครับ ใช่ครับแบกต้นทุนเรื่องแรงงานเยอะนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้มันต้องไปแข่งกับประเทศที่มีต้นทุนทางด้านแรงงานที่ต่ำกว่านั่นเอง
อ๋อจีนเวียดนามงี้
จีนเวียดนามอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับสินค้าเกษตรที่ยังไม่ผ่านการแปรรูป
ครับ อืม
สินค้าปฐมภูมิต่างๆเช่นข้าวมันอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับยางเนี่ยยังไม่ผ่านการแปรรูปก็จะรับผลกระทบและสินค้าอุตสาหกรรมบางประเภทที่พึ่งพาตลาดหลักเดิมมากจนเกินไปนั่นก็คือในความหมายเนี้ยก็คือตลาดสหรัฐนั่นแหละ
ครับ อา ครับ อา
นะครับก็อาจจะได้รับผลกระทบ
ครับ
ในด้านลบนะครับสำหรับ ปี 2569
ครับคือตัวเลขส่งออกปี 68 เราโตขึ้นเพราะมี front load อย่างที่อาจารย์บอกแต่พอปี
ใช่ครับ
69 มันจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเดิม
ใช่ครับ
ครับก็ดังนั้นก็ต้องเตรียมรับมือยังไงว่าสินค้าไหนต้องเฝ้าระวังต้องติดตามกันแล้วก็ต้องหาตลาดใหม่ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ฮะต้องติดตาม ใช่ฮะซึ่งก็เสนอมีข้อเสนอแนะด้วยนะครับสำหรับทางสรทเนี่ยก็เสนอให้รัฐบาลใหม่นะครับเร่งดำเนินการใน4เรื่องหนึ่ง
อ๋อครับ อืม
ช่วยดูแลต้นทุนโลจิสติก
อือฮึ
นะครับทั้งท่าเรือค่าธรรมเนียมระบบอำนวยความสะดวกสำหรับการค้านะครับ
อานี่สำคัญเลยครับ
นะฮะเรื่องที่2เร่งเจรจาใช้ประโยชน์จาก FTA นะครับ3สนับสนุนการยกระดับสินค้าไทยนะครับให้แข่งขันด้านราคาแล้วก็คุณภาพ
ครับ
แล้วก็ภาษีมูลค่าแล้วก็รวมไปถึงมูลค่าเพิ่มต่างๆนะครับ
ครับ
และ4สร้างเสถียรภาพเชิงนโยบายเพื่อให้ผู้ส่งออกวางแผนระยะกลางและระยะยาวได้นะฮะ
ครับ
นะก็เขาเองก็มองว่าโต 2-4% ก็ไม่ค่อยดีแต่ถามว่ารักษาไว้ให้อยู่ในระดับนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็รัฐบาลใหม่เข้ามาให้ความช่วยเหลือใน4ด้านนี้ก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจการส่งออกนะครับในปี 69 เราอาจจะดีกว่าที่ประเมินไว้ก็ได้
ครับ ก็ดีกว่าไม่โตนะอาจารย์นะ
ดีกว่าไม่โต
ก็โตขึ้นมาบ้างและที่สำคัญต้องอาจจะต้องไปดูว่าโตแล้วมันเป็นภาพลวงตาไหมอย่างเช่นพวก
ครับ
transshipment ต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ก็สำคัญใช่ฮะ
ว่า มันเป็น local content ไหมหรือยังไงพวกนี้จริงๆแล้วก็อันนี้สำคัญเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
ครับนะฮะจากมุมมองของภาคการส่งออกแล้วนะครับมาดูผลกระทบที่เมื่อสักครู่อาจารย์อาจจะแยบๆไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของราคาน้ำมันที่จะกระทบหรือไม่อย่างไรกับกรณีเวเนซุเอลากับสหรัฐอเมริกานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านว่ายังไงบ้างครับอาจารย์ฮะ
ครับผมคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็บอกว่า
ครับ
ปัญหาเนี่ยนะครับไม่น่าจะส่งผลกระทบให้ราคาน้ำมันมีราคาเพิ่มสูงขึ้นมาในบ้านเรานะฮะหรืออาจจะ
ครับ
มีผลกระทบในเชิงบวกในระดับโลกด้วยนะครับเพราะว่าสหรัฐเนี่ยเร่งเข้าไปบริหารจัดการเรื่องน้ำมันสำรองของเวเนซุเอลาได้ดี
ครับ
นะครับอย่างวันนี้ก็มีการส่งออกนะครับน้ำมันเรียบร้อยเร็วมาก
ทำเร็วเนาะอาจารย์นะ
นะทำเร็วนะครับก็จะส่งผลกระทบให้ราคาน้ำมันในโลกเนี่ยไม่ปรับตัวสูงขึ้นจริงๆด้วย
ครับ
จำนวนนะครับ reserve ที่เวเนซุเอลามีอยู่เนี่ยออกมาอาจจะทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงซะด้วยซ้ำน้ำมันเขาเยอะครับผมนะฮะ
ครับน้ำมันเขาเยอะใช่ไหมอาจารย์ ก็ไม่กระทบบ้านเราก็เป็นข่าวที่ดี
ก็เป็นข่าวที่ดีนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าลดอย่างมีนัยสำคัญนะครับมีผลกระทบ
ครับ
นะครับในการลดค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าครองชีพนะครับรวมไปถึงค่าไฟฟ้าอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะส่งผลให้
ครับ
เศรษฐกิจไทยมีโอกาสเติบโตนะครับเพราะตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายหลักที่เกิดจากการที่เราต้องใช้เงินบาทซื้อใช้ดอลลาร์ซื้อ
ครับ
นะครับพลังงานเข้ามา
จริงๆโดนัลด์ทรัมป์ทางสหรัฐเขาก็วางแผนมาดีนะถึงแม้จะละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศในการเข้าไป
ครับผม ครับผม
เปลี่ยนแปลงรัฐบาลเขาเนี่ยแต่ทำเร็วฮะอาจารย์พอทำเร็วปุ๊บเนี่ยมันก็เลยไม่กระทบมาก
ครับ ครับผม
ในความเชื่อมั่นและความมั่นคงนะ
นะฮะแต่ในทางการเมืองระหว่างประเทศก็ถือว่าเป็นสิ่งที่
อันนี้น่าเป็นห่วงนะ
ไม่น่าเกิดขึ้นนะมันไม่น่าเกิดขึ้นใช่ครับ
เนาะ ครับแล้วแถมยังไปหึ่มๆใส่ อย่างกรีนแลนด์ของเดนมาร์กด้วย
เวลา <laughs> กินเดนมาร์กจะยอมไหมเนี่ย
นะครับ
นะฮะเห็นว่าอยากได้อยู่
<laughs> คือถ้าเดนมาร์กไม่ยอมจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่านาโต้อาจจะแตกคอกันนะอาจารย์
ครับผมโอ้โหอันนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับสหรัฐในระยะยาวเพราะนี่เป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานนะกว่าโอ้โห
ครับ
70-80 ปี นะครับ
ครับผมเรื่องของราคาน้ำมันจริงๆแล้วถ้าเวเนซุเอลาไม่มีผลเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ถ้ามีผลหลักๆก็จะอยู่ในพื้นที่ตะวันออกกลางใช่ไหมอาจารย์พวกแถวคลองสุเอซทะเลอาหรับหรือถ้าสหรัฐไปยุ่งกับพวกคลองปานามา
นะ ครับผม ใช่ครับ ครับผมก็มีโอกาสอยู่นะเห็นบอกว่าอยากจะยึดคืนอยู่
อาจจะมีโอกาส
นะฮะ
นะครับก็เป็นสิ่งที่เราเอามาฝากกันคุณผู้ชมแต่ว่าสิ่งที่อยากคุยต่ออาจารย์ครับเวลายังพอมีเหลือนะครับเรื่องของ กิโยตินกฎหมาย เมื่อวานนี้ผมได้นั่งฟัง พรรคภูมิใจไทยเขามาพูดเรื่องนโยบายนี่แหละ
ครับ
แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
ครับ
พูดเหมือนเราเป๊ะเลยนะฮะว่าตัวเลขการเติบโต GDP เนี่ย มันมีปัญหาเราติดหล่มอยู่ระดับ 1 2 ไม่ถึง 3 สักที
ครับผม
มายาวนานและส่วนสำคัญก็คือกิโยตินกฎหมาย
ครับ
อาจารย์มีมุมมองเรื่องนี้ไหมครับ เรื่องกิโยตินกฎหมายเพราะว่า
โอ้โห
มันต้องทำใช่ไหมอาจารย์
ต้องทำ มันต้องทำเพราะว่าลองกลับไปดูว่าคุณอ๊อฟเวลาเรา
ครับ
มีประเด็นปัญหาอะไรแล้วเราย้อนกลับไปดูตัวกฎหมายเนี่ย
อือหือ
กฎหมายส่วนใหญ่เป็นกฎหมายที่เก่ามาก
ครับ
นะครับอาจจะมีอายุ 40 50 60 70 ปีขึ้นไปด้วยกันเยอะแยะนะครับแล้วก็มีการออกกันมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกยุคใหม่เนี่ยนะครับเราอาจจะเห็นบางประเทศทำการปฏิรูป
ครับ
ใช่ไหมฮะระบบราชการใช่ไหมฮะเราเห็นเวียดนามทำเราเห็นหลายประเทศก็ทำหนึ่งในการไปตัดก็เรียกว่ากฎหมายที่ไม่จำเป็นออก
เราเห็นเวียดนามใช่ไหมครับ ครับ อือหือ
ก็มีความสำคัญเหมือนกันแล้วก็เพื่อนำไปสู่การออกกฎหมายที่ทันสมัยนะครับตอบโจทย์ต่อความต้องการมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ครับ ฮะ ครับ
การกิโยตินกฎหมายเนี่ยก็คือนี่แหละฮะเอากฎหมายเก่าๆกฎหมายที่ล้าหลังกฎหมายที่
ครับ
อาจจะซับซ้อนสลับซับซ้อนนะครับมากจนเกินไปเนี่ยนะฮะให้ออกจากระบบเพื่อที่จะทำให้การทำงานอย่างมีคล่องมันคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ ครับ
นะครับ
ก็เห็นเขาวางแผนเขาบอกว่าที่ต้องเลือกเขาต่อเนี่ยจำเป็นที่ต้องมากิโยตินกฎหมายต่อเพราะเวลาอาจารย์บวรศักดิ์ตอนเข้ามารับหน้าที่กิโยตินกฎหมาย
ครับผม
รับปากนายกอนุทินไว้ว่า4 เดือนจะทำให้เสร็จแต่ปรากฏว่าทำงานได้73
ครับผม
วันก็ยุบสภา
ยุบสภาซะแล้ว
อาจารย์ก็เลยทำไม่เสร็จ
นะฮะ
แต่ไม่รู้ว่ามันทำยากขนาดไหนอาจารย์สมัยอาจารย์วิษณุก็ทำอยู่แต่ก็ยังไม่เสร็จอาจารย์ธงทองก็เหมือนจะทำต่อแต่ก็ยังมีอีกหลายฉบับที่จะต้องแก้ใช่ไหมอาจารย์
ก็ทำอยู่นะครับมีอาจารย์ ใช่ครับ ครับผมนะฮะมีอาจารย์กอบศักดิ์ยุคนึงก็ทำเยอะเหมือนกันนะฮะ
อาจารย์กอบศักดิ์ด้วย ครับ
ผมว่าต้องคือตัดออกไปแล้วก็เรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ผมว่าไม่ยากแต่ที่ยากก็คือว่ามันจะต้องไปออกกฎหมายใหม่
อือฮึ ครับ อ่า
นะครับหรือเปล่านะฮะในบางส่วนตัดออกไปก็แล้วไปนะครับอาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องออกกฎหมายใหม่แต่ผมมีความเชื่อว่าในหลายๆอันเนี่ยเมื่อตัดออกไปแล้วมันมีความจำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายใหม่บางตัว
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
นะครับออกมาเพื่อที่จะ regulate
อืม
นะครับกิจกรรมต่างๆทาง เศรษฐกิจการเมืองนะครับที่จะต้องเดินหน้าต่อเนี่ยตรงนี้มันใช้เวลาเยอะ
ครับ
นะครับเพราะว่าสภามันโอ้โหกว่าจะเข้ากว่าจะ
โอ้โหขั้นตอน
นะฮะเข้ากรรมาธิการนะครับกว่าจะเข้าไปอภิปรายกันกว่าจะออกมาเป็นกฎหมายกว่าจะบังคับใช้
ครับ อือฮึ อือฮึ
นะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะฮะก็ถือว่าเป็นการปฏิรูปในรูปแบบหนึ่งละกันแม้ว่าบ้านเรายังไม่มีพรรคไหนออกมาพูดชัดเจนในเรื่องของการปฏิรูประบบราชการ
ครับ ครับ
นะฮะซะทีเดียวอาจจะมีบางพรรคแหละพูดแต่ยังไม่มีในรายละเอียดว่าเอ๊ะจะทำให้หน้าตาของมันออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็เกี่ยวตินกฎหมายกันไปก่อนนะครับแต่อยากให้หลายๆพรรคการเมืองลองมานั่งดูในเรื่องของการปฏิรูประบบราชการด้วยนะครับ
ครับ อาครับ
เพราะว่าตั้งแต่ 2540 เนี่ย มันควรจะต้องเล็กลง
อือฮึ
นะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยกลับกลายเป็นว่าระบบราชการใหญ่โตมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วง
ครับ ใช่ครับ
10 ปีของการรัฐประหารเนี่ย
อืม
โอ้โหราชการเติบโตขึ้นมหาศาลเลยนะครับและเราก็ไม่สามารถที่จะ
ครับ
sustain ด้วยตัวงบประมาณ
อือฮึ
นะครับเพราะมันกลายเป็นรายได้ประจำที่จะต้องจ่ายนะครับออกไปให้กับข้าราชการเนี่ยค่อนข้างเยอะใช่ครับ
เงินเดือนใช่ไหมครับอาจารย์
นะฮะโอ้โหขนาดไอ้นี่ยังมีปัญหาเลยบำเหน็จบำนาญ เดี๋ยวจะมีปัญหา
บำนาญด้วย ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็บริหารจัดการนะครับมันก็จะมีแนวความคิดเรื่องเพิ่ม อายุเกษียณออกไปนะครับเพื่อให้ทำงานได้ยาวนานขึ้น
อือฮึๆ ครับ
นะครับเรื่องตัดจำนวนคนยังไม่มีการพูดถึงนะครับ
ครับ
เรื่องของการปรับโครงสร้างนะครับให้หน่วยงานที่มันบางทีทำงานใกล้เคียงกัน
ครับ
นะครับให้มาอยู่ภายใต้กรอบเดียวกันอยู่ในกรมเดียวกันกระทรวงเดียวกันอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็อาจจะช่วยให้เรา
อืม ครับ
พูดง่ายคือคล่องตัวนะครับมีความเทอะทะน้อยลงนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งสู่การปฏิรูปได้ด้วย
อือฮึ ครับ
ครับ
ก็เป็นมุมมองนี้น่าสนใจคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยววันนี้นะครับก่อติดเลือกตั้ง69เป็นรายการพิเศษของ NBT เนี่ยพรรคเพื่อไทยจะมาอาจารย์แคนดิเดตนายกคุณยศชนัน
มาเองเลย
มาเองเลยครับแล้วก็พิธีกรของเราอาจารย์
ครับ อา
ที่ปรึกษาท่านอธิบดีท่านอาจารย์เกษมสรร
จารย์เกษมสรรว่า ครับผม
วีรกุลท่านเป็นอาจารย์เศรษฐศาสตร์ม.ธรรมศาสตร์แต่ก่อนนี้ใช่ไหมครับโอ้โหคำถามนี่เกี่ยวกับปากท้องพี่น้องประชาชนเลยนะ
ใช่ฮะใช่ครับผม คำถามนี้โหดนะ โหดนะ
ใช่ครับ
คำถามแกซักตรงๆ
เดี๋ยวรอดูวันนี้นะครับรอติดตามฝากประชาสัมพันธ์
นะ
PR ไว้ด้วยเรื่องปากท้องอาจารย์เกษมสรรและคุณดีจตุรงค์เนี่ยถามให้แน่นอนนะครับ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับก็จะเป็นประเด็นทุกพรรคการเมืองจะต้องมาตอบปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนฝาก PR รายการนี้ในช่วงค่ำคืนวันนี้นะครับส่วน Thailand Connect ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมปฏิภาณเข็มทิศและอาจารย์วิโรจน์อาลีพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ